Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องออมเล็ต Kids Club นะคะ แต่ตอนเนี้ยออมเล็ตมากาแฟดำตรงเนี้ยออมเล็ตจะไปเซเว่นข้างๆร้านแบบกาแฟอ่ะแบบคาเฟ่เนี่ยมันออมเล็ตจะไปดูว่ามีหมึกกรุบไหมเพราะว่าตอนนั้นหมึกกรุบใกล้หมดเลย
ไปไหนคะไปไหนคะลูก ไปไหน
ไปเซเว่น
ไปเซเว่น
แล้วตอนนี้พ่อเอ็มกินข้าวอยู่
ไปยังกินข้าวอยู่ใช่ไหม นี่นะคะเซเว่นเราจะเดินไปนะคะทุกคน นี่นะไกลเหมือนกันนะคะทุกคน ไปทุกคนออมเล็ตจับมือน้องด้วย ไปจับมือแม่อูด้วยไป นี่นะคะพ่อเอ็มนั่งกินข้าวอยู่นะคะ
นั่นไง
ไกลไหมออมเล็ต
ไม่ไกลมาก
แม่อูว่าไกลนะ ไม่ไกลเหรอ ไม่ไกลเหรอเดี๋ยวเราเดินกันไปเนาะไป เดินเนี่ยห้ามเลยเส้นสีขาวเนี่ยเห็นเส้นสีขาวไหม เนี่ยเดินไปตรงนี้ห้ามเกินเส้นสีขาวเดินไปเรื่อยๆไปจับมือน้องไว้ ออมเล็ตออมเล็ตข้ามถนนเป็นไหมลูก ข้ามเป็นยังไงไหนเล่าให้แม่ฟังก่อน
น้องใช้ฟังค่ะ
อ่ะมองซ้ายมองขวา
ว่ามี
อย่างนี้เดินได้ไหมคะรถมาแบบนี้
ไม่ได้
แล้วต้องมองทางขวาด้วย มีรถมาไหม มีแต่ว่ายังมาไม่ถึงอย่างเงี้ยรถเต็มเลยอย่างเงี้ย ไปไม่ได้นะคะทุกคน
อยู่ตรงเส้นเหลืองก็ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะมันอันตรายเซเว่นอยู่ใกล้ๆนะคะ แต่เราไปไม่ได้นะฝั่งขวามือหมดแล้วไป นี้นะเราเดินไปเรื่อยๆนะลูก อ่ะ แม่อูก็จะดูไปด้วยไปออมเล็ต <laughs> กลัวไหม ไม่กลัว เฌอเบ็ทอยากกินอะไรลูก ออมเล็ตออมเล็ต
ตอนนี้ออมเล็ตกำลังเข้ามา
ไม่ได้ยินเลยลูก
สิ่งแรกที่ออมเล็ตจ้องมากที่สุด
คือ
นี่ไง
อะไรอ่ะอ๋อ นี่นะคะ
อยากได้อ่ะ
มันมีโปรเหรอ
อยากได้
โอ้ยถ้าแม่อูใจดีแม่อูจะซื้อให้เลยนะ
ได้ไหมยังซื้อให้หน่อย
ไม่ได้หรอกลูกลูกต้องเป็นคนดีก่อนเนี่ย
ยังซื้อให้ได้
ก็นั่นหมึกกรุบหมึกกรุบเท่าไหร่
ตั้ง 300
มันกินได้หลายวันไหมอะลูกฮะแต่เราบอกมันกินได้กี่วัน มีไหมอ่ะหมึกกรุบอ่ะ แถวบ้านแม่อูนะคะคืออยู่ในชุมชนคนเยอะนะคะก็จะ หาไม่ค่อยได้ มีไหมลูก มีไหม
ไม่มีเลย
โอ้ยสาขานี้ไม่มี ฮ่าเสียดายจังเลยอ่ะ ลองดูช่องอื่นไหมอะลูก มีไหม ออมเล็ตเอาขนมปังไหมลูก ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะโรบอก เอาขนมปังไหม หืม
โซนขนมอยู่ไหน
ต้องขนมอะไรลูก
โซนขนมอยู่ไหน
ไม่เอาลูก ไปเร็วคนละ2 ชิ้น
ไม่ใช่โซนนี้แต่มันอยู่ไหน
นี่ลูกอยู่ตรงนี้ค่ะโซนขนม
ใช่หรือไม่ใช่
เนี่ยขนมเต็มเลยลูก
ไม่มีขนมแบบนั้นบ้าง
อ๋อ อยู่ทางไหนลูก
ตอนแรกที่จะมาฝั่งนี้นะที่แบบว่าไม่มีดูฝั่งนี้
อ้าวที่บ้านเนี่ยยังมีอยู่นะลูก ที่บ้านยังมีอยู่เลยหน้าทีวีอ่ะ
ขนมหมดแล้ว
ไม่เอาออมเล็ตแบบนี้
อะไรให้น้องไปแล้วลูกให้น้อง
ไม่เอาหนูไม่เอาแล้ว
อยู่หน้าทีวีนะเพราะอะไรถึงไม่กินกันน่ะ
ไม่ชอบรสน้ำลูกอย่างลูกบอก
สรุปนะคะเราก็หาหมึกกรุบไม่ได้นะคะทุกคนเดี๋ยวอย่างอื่นให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ท หาอย่างอื่นกินแล้วกันนะ อ่ะ
ไม่อยากแม่อุ้ยอยากเอาเดี๋ยวมันปิ้งย่างอ่ะ
โอ้ยแก๊สหมดอ่ะที่บ้านอ่ะลูก แก๊สที่บ้านหมด
โอ้ยแล้วพอทอดไข่เจียวก็ยังไม่
ไข่เจียวก็ทอดไม่ได้ค่ะตอนนี้ ออมเล็ตได้กี่อย่างลูก
สองอย่าง
อ้าว แล้วจะเอาอะไรแทนอีก
เอาเลยพอละ
เดี๋ยวเฌอเบ็ทเขาก็จ้องจะทำเลียนแบบพี่นะคะ
นี่เก่ง ใช่อยู่อาเรียนแบบตลอด
ให้น้องซื้อแบบได้ไหมอะลูก
ไม่ชอบมา ซื้อแบบตลอดไม่ชอบไม่ชอบ
น้องไม่รู้จะซื้ออะไรอะ
ชอบอยู่ในมือยังมี3อย่างเนี่ย
ไปเร็ว ไปเอามา
ไม่เอาไม่ให้น้องตาพี่ไม่หนุกเลย
เจอไหม มาให้เวลา10 นาทีนะ
โอ้น้องตามี
ไปเร็วไปสรุปเฌอเบ็ทก็เลียนแบบนะ
เอาเก็บอันนึงถ้าจะเอาอันเนี้ย
เออเก็บอันนึง เก็บอะไรเอาวางไว้ เอาออมเล็ตให้ออมเล็ตอีกอย่างหนึ่ง ช็อกโกแลต โอเคไหม โอเคนะ โอเคไหมเฌอเบ็ท เฌอเบ็ทกินแน่นอนเหรออันเนี้ยเคยกินไหม
เคยกินก็กินไม่หมด
เออเคยกินก็กินไม่หมดเอาไปทำไมก่อนลูก
เคยตอนที่ไปอันเนี้ยมาไปเที่ยวน้องก็ บอกว่าไม่กินแล้วแล้วลูกก็กินคนเดียว
ก็ไม่เป็นไรออมเล็ตจะได้กิน2อย่างไง2กล่องเลยโอเคไหม นี่ข้อดีของออมเล็ตนะเข้าใจไหม
พอแล้วก็ซื้อคนที่บอกมัน15
ตัวแสบนะ
บาท
เอาลูกจะเอาอะไร
เอานี่10 บาท
เออไป ช่วยแม่อูประหยัดด้วยนะเฌอเบ็ทเอาอะไรอีกไหม ไป ไปลูกไป ทำไมอ่ะออมเล็ตจะเอาเหรอจะเอาอะไรอีกหยิบเลย
5 บาทมา5 บาท
ไป ไปลูกไปกินให้หมดนะลูกถ้าซื้อไปแล้วอ่ะ ออมเล็ตเขาก็โอเคนะคะที่แม่อูบอกว่าถ้าน้องไม่กินเขาก็ได้กิน2กล่องโอเคไหมออมเล็ต มันก็เป็นเรื่องดีสำหรับออมเล็ตนะ เฌอเบ็ทเชื่อได้เขาไม่กินหรอก ไปต่อแถวค่ะ โอ้ออมเล็ตเปลี่ยนใจเยอะมากเลย
ไม่เอานี้แล้วก็ไม่เอาเลย
ทำไมอ่ะ เออเก่งมากช่วยแม่ประหยัดด้วย ไปต่อแถวนู่น ไปต่อแถว
นี่เหรอพี่คนนี้เอ้า
ของแม่อุ อะไรอ่ะ
พี่คนเมื่อกี้ที่แสดงเรื่องตะวันอ่ะ
โบ เอาไปเร็วไปเร็ว เล่มีน้ำส้มด้วยน้ำส้มไหม
เอา
น้ำส้มเท่าไหร่คะ
2 ขวด เอ้ย1 แถม 1ค่ะ
เอาหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ ดีใจไหมออมเล็ตน้ำส้ม ได้คนละ2ขวดเลย
บี
ไปเร็วไปเร็ว ค่ะขอบคุณค่ะไปลูก ไปเราจะเดินกลับแล้ว แล้วแม่อุถือให้มันหนักมากเลยลูก
มาถือเองครับ
ไม่อย่าเพิ่งกินเดี๋ยวลูกอย่าเพิ่งกิน
ชื่อเฉย
ออมเล็ตถือไหม มันหนักมากเลยนะลูก
ไม่หนัก
ให้มาม่าถือไหมไม่เป็นไร
มันไม่หนักสำหรับลูก
โอเคออมเล็ตเขาก็รู้จักแบบช่วยแม่อูประหยัดด้วยนะ เก่งมากเลยลูก อุ้ยดูน้องหมาระวังมันกัดนะลูก เห็นไหมมันใส่ที่ครอบปากด้วยออมเล็ตจับมือน้องหน่อยนะแม่อูจะถ่ายคลิปนะ เราจะเดินกลับนะคะไปที่ พ่อเอ็มกินข้าวนะคะ ออมเล็ตว่าไกลไหมระวังนะลูกเส้นสีขาวเหมือนเดิม ไหนดูรถก่อน ทางขวามือ ทางขวามือเราข้ามไปได้ไหมลูกดูดิ ได้ไหมเฌอเบ็ทอย่าเกินเส้น
อ๋อ
ไปไม่ได้นะคะทุกคน ดูซ้ายแล้วก็ขวาซ้ายแล้วก็ขวาลูก ต้องดูตลอดอันนี้ไปได้ อุ้ยออมเล็ต ถอยมาก่อนลูก
ไปได้อยู่อ่ะมาไม่มีไฟ
มามากลัวไง รถเขามาเร็วไป
เร็วๆลูกนะ
ไปวิ่งเร็วลูกวิ่ง ไปเลนขาวนะลูก โอเคนะคะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ เดินไปเซเว่นนะคะ ในระหว่างรอพ่อเอ็มกินข้าวนะคะ แม่อุ๊ก็ขอปิดคลิป เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนมาปิดคลิปให้แม่อุ๊หน่อยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องออมเล็ต Kids Club ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย